ความฝันของหญิงไทย ผัวสัญญาว่าจะพากลับไปอยู่เมืองไทย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ได้พูดคุยนะคะ เคสใหม่ๆเลยสดๆเลยนะคะ เพิ่งวางเมื่อกี้นี้เนาะ ก็ ปกติเนาะ ความฝันของหญิงไทยตัวยายจ๋าก็เช่นกันนะคะ ถ้ามีพอก็อยากไปอยู่เมืองไทยนะ อืม แต่ทีเนี้ยพอเราอยู่นานความคิดเรามันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย เพราะหนึ่งเรามีลูกสองมีหลาน เอ้า สารพัดที่มันเปลี่ยนแปลงใน ยี่สิบ ปีของยายจ๋านะคะแต่ก็ยังจุดเดียวคือว่า เมืองไทยคือจุดสุดท้ายที่เรารักที่สุด แล้วก็มีความสุขที่สุดเกี่ยวกับอาหารการกินเนาะ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ ผัวสัญญาว่ามาอยู่สักห้าปี ตอนนั้นยังไม่มีลูกนี่เออนะ สักห้าปี แล้วเดี๋ยวเรากลับไปอยู่เมืองไทยนะคะ ในเคสนี้เนาะ ทีนี้ทำงานเก็บเงินเนาะเนาะ เขาก็เก็บเงินเต็มที่เลย อายุมากกว่ายายจ๋าหนึ่งปีนะคะ เก็บเงินเต็มที่เหมือนกัน แรกๆก็ช่วยเหลือน้อง ช่วยเหลือพ่อแม่นะคะ อยู่นี่สิบกว่าปี สิบแปด ปี สิบแปด ปีเนาะ หลังจากสามปีมีลูก อืม นี่สิแย่แล้วนะ ความคิดเปลี่ยนแปลงไปเนาะ สามีก็อายุใกล้จะปลดเกษียณเนาะ อืม มีลูกหนึ่งคนเริ่ม สามีเริ่มจะปลดเกษียณแล้วเลยสัญ อ่า ก็เลยถามคำสัญญานะคะ วันนี้ยายจ๋าล่างไว้เนาะ ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าก้มคุยไปด้วยเนาะ ก็เลยอ่าถามทวงสัญญาสามีนะคะ เพราะว่านี่ก็สิบแปดปีแล้วเฮ้ย ลูกก็เริ่มจะเป็นหนุ่มและ เราเข้าใจพอมีลูกนะ ฝรั่งก็จะจ้องไปหาที่ลูกนะ แล้วเขาก็รักลูกเขามาก เพราะว่าเป็นลูกชายเนาะ อ่า ลูกของเขานะคะ เป็นลูกฝรั่งอ่ะ ก็โตไปหมดแล้วสองคน ทีนี้มามีลูกเล็ก อืม มันก็เป็นความสุขของเขาทุกอย่างลงไปที่ลูกนะคะ นี้ก็มาทวงสัญญาถามผัวว่า อ่า เธอจะบอก เธอบอกฉันว่าเดี๋ยว เราจะไปอยู่เมืองไทยนี่มันเกินกว่า สิบแปด ปีแล้วนะ ลูกก็เป็นหนุ่มแล้วว่าไง ว่างั้น เนาะ อ่า ฝรั่งบอกว่าทำงานอยู่ที่นี่ก็ได้เงินดีและ เออ <laughs> แล้วทำไมคิดจะไปอยู่เมืองไทย แล้วหนึ่งสิ่งสำคัญนะ เห็นเมียมีรายได้เนาะ เมียสร้างเงินได้ เมียทำงาน อ่า เปิดร้านนวดนะคะ เปิดร้านนวดเนาะ ก็เห็นเงินเข้า เนาะ แต่เขาก็ไม่ได้ยุ่งวุ่นวายอะไรนะคะ ก็ช่วยเหลือกัน แล้วก็ยังมีส่วนเก็บเป็นของตัวเอง อันนี้ก็ไม่ได้ว่าเอาเปรียบเนาะ อืม ทีนี้ลูกก็กำลังจะเรียน อืม กำลังจะโตนะคะ อันนี้คำพูดของฝรั่งเนาะ อ่า ฝรั่งว่าตรงนี้ อ่า เธอคิดยังไงไม่นึกถึงลูก เมื่อก่อนฉันเข้าใจนะคะพ่อแม่เธออยู่เออเธอเที่ยวไปได้ทีนี้พอพ่อแม่เสีย เนาะหลายปีแล้วแกก็ไม่ได้กลับบ้านเสียทั้งพ่อทั้งแม่เลยในความรู้สึกสามีก็คิดว่าเมียเนี่ยหมดห่วงละ นะหมดห่วงแล้วคงไม่คิดอยากจะไปเมืองไทยหรอกเพราะว่าครอบครัวตัวเองอยู่นี่ลูกตัวเองก็อยู่นี่ในความรู้สึกฝรั่งแล้วฝรั่งน่ะคล้ายๆว่าพอสับสร้างได้เมียมีต้นทุนอ่าก็อยากสับสร้างที่นี่มากกว่านะคะอันนั้นมันก็ไม่ผิดเนาะในมุมของยายจ๋าเนาะทีนี้มันอย่างหนึ่งคือความรู้สึกของแกว่าเออผิดหวังแล้ว ถึงแม่ฉันจะตายถึงพ่อฉันตายนะความรู้สึกฉันก็อยากกลับไปอยู่เมืองไทยอยู่ดีทีนี้พอเราพร่ำแล้วพูดลูกกับผัวไม่เข้าใจนะคะเด็กที่โตที่นี่ก็ยากอยู่นะอืมเนาะอันเนี้ยก็อีกจุดหนึ่งแล้วพ่อเขาก็โอ้โห คือใส่ความรักใส่กันเอาใจตามใจลูกมากเหมือนคนแก่หลงเด็กอะ่ะเออ <laughs> นะ เหมือนคนแก่หลงลูกอะนะคะเพราะว่าลูกโตเขาฝรั่งเขาก็ไปหมดแล้วเนาะ เออ กลับไทย แต่ก็อยากกลับไทยนะคะเพราะหลังจากพ่อแม่ตายเนาะทีนี้นะคะเนี่ยอีกไม่นานละสามีจะปลดเกษียณ อ่า พี่เขาก็เริ่มก็มีเงินเก็บอยู่แล้วไม่ได้คิดว่าจะไปเลิศหรูอะไรนะคะอาจจะไปวางแผนหาที่หาทางเล็กๆน้อยๆเนาะที่แกก็มีไว้แล้วนะคะเพื่อที่จะเริ่มต้นที่เมืองไทย ลูกชายของแกก็สิบห้าปี อ่าแกก็มองแล้วโอเคเนาะสิบห้าปีเราวางแผนไว้ก่อนเลยสักสามปีสี่ปีเนี่ยเริ่มอ่าทำอะไรไว้พอเราไปจะได้ไม่ลำบากนั่นคือความคิดของเมียปรึกษาผัวนะแต่ผัวไม่เห็นด้วยลูกไม่เห็นด้วย เนาะ อ่าพูดอะไรลูกกับผัวก็ไม่ใส่ใจไม่สนใจมีความรู้สึกน้อยใจนะคะมีความรู้สึกน้อยใจว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเออไม่มีคุณค่าเลยอะเออเป็นแม่บ้านทำให้กินอะไรอย่างเงี้ยลูกก็ไม่ใส่ใจเลยแล้วเป็นเด็กผู้ชายด้วยไงมันก็เลยมีความรู้สึกน้อยใจนั่งร้องไห้นะคะพี่น้องขาก็มาคุยกับยายจ๋ายายจ๋าก็เลยบอกว่าอืมส่วนฝรั่งพูดเขาก็ไม่ผิดนะแต่เข้าใจคำสัญญาของเขาเออนี่ก็เพี้ยนมาจนสิบแปดปีลูกก็สิบห้าเนาะอีกหน่อยสิบแปดปี สิบเก้าปีนะคะเขาก็เริ่มโตของเขาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยสะสมค่อยปลอบไปถ้าเราพูดแต่อารมณ์หักคอเขาเนี่ยมันยิ่งจะยากนะแต่ถ้าฝรั่งตัดสินใจแบบนี้แล้วยากเลยนะแล้วทีนี้แกน้อยใจตรงที่ว่าตั้งแต่ แม่ตายพ่อตายหมดแล้วเนาะแกก็ไม่ได้กลับไทย ถามว่ามีเงินทำไมพี่เขาไม่กลับ หนึ่งความรู้สึกนะคะอยากกลับไป พร้อม สามีลูกคือไปพักผ่อนน่ะนะเพราะว่าเราไม่มีเป้าหมายแล้วก็คือไม่มีพ่อแม่พี่น้องเขาเนี่ยเราก็ช่วยเต็มที่และแล้วสิ่งที่ ได้รับกลับมาก็ใช่ว่าจะสมบูรณ์นะคะก็คืออันนี้เข้าใจความรู้สึกอยากกลับไปเยี่ยมบ้านก็คืออยากไปพร้อมครอบครัวพร้อมหน้าตาเออผัวลูกนะคะไปพักผ่อนหรือว่าไปเติมพลังกับบรรยากาศเมืองไทยแกว่าอย่างนี้ ทีนี้ก็ทะเลาะกันทุกครั้งทะเลาะกันทุกครั้งแกก็ไม่ได้กลับนี่ก็เข้าไปสามปี สามปีจะสี่ปีเนาะสี่ปีแล้วก่อนที่จะโควิดเนาะพ่อแม่แกตายก่อน ก่อนโควิดนะคะอืม มันก็เลยเป็นความทุกข์ใจแล้วก็อยาก ความรู้สึกแกว่าไม่รู้พี่จะอยู่ได้นานขนาดไหนลูกก็ไม่มีหัวใจกับพี่เลยพี่อาจจะเดินทางหรือว่าเลิกลากลับบ้านไปคนเดียวก็ได้แกว่าอย่างนี้ยายจ๋าก็เลยพูดว่าคิดให้ดีชีวิตเราอะไม่เหลือใครแล้วทางเมืองไทยพี่น้องเหรอเรารักเขาแล้วพี่ก็ให้เขามามากมายสิ่งตอบแทนจะให้เขามาดูแลเรายากนะยายจ๋าก็พูดอย่างนี้เนาะและหนึ่งสิ่ง ถึงว่า สามีและลูกไม่เห็นด้วยแต่นั่นคือครอบครัวของพี่ ย้อนคิดและคำนวณว่าสิ่งที่อยู่ ตรงเนี้ยมันอะไร ถ้าฝรั่งไม่ร้ายกับเราอืมเพียงแค่ อารมณ์เขาไม่อยากไปเมืองไทยเพียงแค่อารมณ์เขาไม่ชอบตรงนั้น เราอยากไปพักผ่อนพี่ก็ไปคนเดียว อ่าสัก สักพักหนึ่งแล้วพี่จะเห็นสิ่งที่อยู่ตรงนั้นนะคะว่ามันเป็นยังไงแล้วอย่าลืมนะคำนี้คำหนึ่งเนาะอย่าลืมนะเรามาอยู่ต่างแดนนานๆเนี่ย เรากลับไปอยู่บ้านเนี่ย นะคะ มันไปไม่เป็นเลยนะอันนี้พูดถึงตัวเองด้วยเนาะ ถ้าไม่มีแม่ พี่น้องอ่ะเราก็รักนะเราเป็นคนช่วยเหลือเขาทุกคน แต่ อย่าลืมว่า ภาระหน้าที่ปัญหาที่เขาดูแลของเขาอ่ะ ไม่มีเวลามาใส่ใจเราหรอก ตัวยายจ๋ากลับบ้านเนี่ย เวลาเพราะว่าถ้าสามีไม่ไปเนาะ ไม่มีคนขับรถให้นะคะ ยายจ๋าต้องรอวันน้องว่างเท่านั้นที่เราจะไปไหนได้เออต้องบอกเขาเขาก็จะทำนั่นทำนี่ถ้าเขาว่างเขาก็จะเอารถมา อ่า มาพาไปก็คือหลานขับให้ได้ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้เราต่างหากที่ต้องทำความเข้าใจเขามากกว่าเขาที่จะเห็นว่าโอ้พี่สาวฉันมานะเขาหยุดงานทุกอย่างเพื่อจะดูแลเราเราไม่ได้มีเงินพอให้เขาได้ขนาดนั้น จริงๆ อันนี้คือสิ่งที่เจอและสัมผัสกับตัวเรา พี่เขาก็บอกว่าใช่ อันนี้ก็จริงอ่าตอนที่พ่อแม่ป่วยพี่ก็วิ่งไปเงินทองที่ส่งดูแลพ่อแม่ยามแย่อ่าก็ตั้งเผื่อทั้งคนรักษาเผื่อทั้งคนดูแลอืมสารพัดเช่นกันหมดไปเยอะเช่นกัน แต่มันก็จบแล้วอ่าแล้วก็สิ่งที่ช่วยเหลือครอบครัวพี่ก็เผาพังลง คือวางเลยจากที่พ่อแม่เสียแล้วเนาะมันก็เป็นเวลานานแล้วพี่ให้เยอะเพราะพี่ได้งานอ่าทำงานนวดเนี่ยได้เงินดีนะคะแกก็ทุ่มเต็มที่ แต่วันนี้จะคิดว่าให้เขามาดูแลเนี่ยยาก แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าเออพี่ก็อยากไปดูไปเที่ยวเขาเรียกว่าไปเที่ยวไปพักผ่อนอืมบ้านเราแบบครอบครัว นี่แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งยายจ๋าก็เลยพูดว่าหนึ่งสิ่งสำคัญนะฝรั่งไม่ประทับใจเมืองไทยเนี่ยเพราะอะไร ก็เลยย้อนถามพี่เขา เออเฮ้ยลืมคิดแกว่านะฮะอ่าลืมคิดนะทำไมความรู้สึกเขาไม่อยากไปบ้านเรา เนาะ หนึ่งตอนนี้แฟนแกเริ่มใกล้จะปลดเกษียณนะคะสองเออโรคภัยไข้เจ็บก็เริ่มเข้ามานะคะสามลูกชายที่โตอยู่ตรงนี้ไม่ได้ชอบเมืองไทยนะคะสี่สองพ่อลูกเออเขาไม่ได้จูนที่ให้เข้าใจ แม่เลย อันนี้อันนี้พูดถึงตัวยายจ๋าเช่นกันนะคะสำหรับฝรั่งนี้อย่าคิดนะว่าจะมาสอนลูกว่าเออแม่อยู่เป็นคนไทยนะอยู่ต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่มี มีแต่เราเท่านั้นที่จะเป็นคนดึงนะคะสอนลูกเพื่อที่จะเข้าใจป๊าป๊าเพื่อที่จะเข้าใจประเพณีไทยแล้วก็ประเพณีที่นี่ ต้องมีเหตุผล ลูกยายจ๋านี่แข็งเลยนะไอ้เจ้าตัวเล็กเนี่ยลูกครึ่งเนี่ย แต่ถ้าอธิบายจนเขาเข้าใจเขาก็จะอ่าฉันเข้าใจแล้วอยู่เป็นคนไทยนะอ่า อยู่คนไทยอยู่ต้องอย่างนี้อยู่ต้องสวัสดีครับอันนั้นอันนี้ประมาณนี้เขาก็จะมีความอาโต้ตอบมา บางครั้งลูกฝรั่งเนี่ยตอบมาเจ็บนะบางครั้งเวลาเราเสียงดังดุป้าดุอะไรเนี่ยพูดเลยเขาบอกเลยว่ามาถ้าอยู่ไม่มีความสุขอยู่กลับไปเมืองไทยเลย <laughs> ยายจ๋าบอกเอาไหมทำไมพูดอย่างนั้นนะแม่ก็แค่พูดคุยเสียงดังหรือว่าทะเลาะกันบ้าง ก็ดูแล้วอ่ะโอ้โหยูอ่ะไม่มีความสุขอืมเพราะยูทะเลาะกับป๊าป๊านะเราเราก็ต้องมาอธิบายว่าเออเนาะบางครั้งความไม่เข้าใจมันก็มี อ่าแต่ทีเนี้ยพอเราพูดคุยเคลียร์แล้วก็โอเคอ่าโอเคแบบนั้นเหรอแต่ความรู้สึกเหมือนเธอโกรธมากเลยนะเนี่ยเพราะนี่แหละนี่คือหัวใจที่ทำให้แม่ไทยรู้สึกแป๊บในหัวใจกับลูกครึ่งนะพี่น้องคะอย่าลืมนะ บางทีนี่เปรียบเทียบลูกฝรั่งเขาจะไปเรียบๆลูกครึ่งเนี่ยอย่าลืมว่านิสัยของเราเต็มๆ <laughs> มันบวกอ่ะเออมันจะความคิด double เออสมองไว แล้วลูกยายจ๋าก็เหมือนยายจ๋านะปากคือคิดอะไรพูดออกไป ไม่เก็บไว้ในใจ แล้วป้าเขาก็จะพูดว่าถึงแม้ลูกจะพูดผิดก็ตามนะคะฝรั่งจะบอกว่าเด็กเขามีความคิด อืมเด็กเขามีสมองไม่ได้โง่ เขามีสิทธิ์พูดทุกเรื่องที่เขาคิด คำนี้แหละที่ทำให้ เด็กฝรั่งมีนิสัยแข็ง แม้กระทั่งลูกสาวยายจ๋าที่มาอยู่แรกๆเถียงเนี่ยเราเป็นคนไทยเราเป็นแม่ไทยเราไม่ชอบลูกเถียงใช่ไหมอ่าแต่ทีเนี้ยพอลูกเถียงขึ้นมาเราดุลูกกับป้าป๊าลุกขึ้นมาพูดสวน ทีนี้เด็กก็จะไปทางป๊าหมดเลยนะลูกสาวยายจ๋านี่เรื่องทะเลาะกันคือสิ่งนี้นะทะเลาะกับผัวเพราะลูกตัวเองนะคะพี่น้องจ๋า <laughs> เออก็เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะอันนี้ก็หัวอกพี่เขาก็เช่นกันนะคะ จะหวังให้ผัวบอกลูกให้ลูกเข้าใจเราอันนี้ยากนะเราเท่านั้นที่จะอธิบายยังไงให้เขาเข้าใจ วันนี้ถึงแม้จะช้ำในความรู้สึกแต่ ต้องมองดูว่าการที่เราทนอยู่กับครอบครัวเรายังมีสามียังมีลูกนี่มันคือครอบครัวของเราถ้าคิดถึงตรงนี้มันอาจจะไม่หนักหนาก็ได้ ลองยึดดูถ้าผัวไม่ร้ายจนเกินไปเห็นแก่ตัวจนเกินไปนะคะในข้อหนึ่งข้อเดียวเพียงแค่เขาไม่อยากกลับไปอยู่เมืองไทยเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นที่จะทำให้เลิกลาหรือแตกแยกกันยายจ๋าบอกอย่างนี้เนาะ อืมมันก็จริงบางทีหัวใจพี่วูบขึ้นมาความรู้สึกบอกอยากไปตายบ้านตัวเอง <laughs> จะไปตายกับใครพ่อแม่ก็ไม่อยู่แล้ว <laughs> ยายจ๋าบอกงี้เออเราจะมีเงินสักเท่าไหร่หอบไปเท่าไหร่ที่จะให้คนดูแลเรายามแก่ <laughs> นะอันนี้คือคำพูดที่คุยกันนะ แกก็บอก เออจริงนะตอนนี้พี่ยังแข็งแรงพี่ยังไม่เจ็บป่วยพี่อาจจะพูดง่ายเออไปได้พักไปเลย ปล่อยฝรั่งอ่ะก็ว่าอย่างนี้ <laughs> ไปเลยนะทีนี้การขอสามีไปเมืองไทยอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้แกทุกข์อีกอย่างคือ เขาสามีก็ไม่อยากให้ไป เนาะหนึ่งแม่ของลูกเออสองต้องดูแลนะทุกอย่างเมียทำหมดในบ้าน มันก็เลยเป็นคำพูดที่ยากแล้วพอทะเลาะกันแกก็ตัดบทว่าเออเนาะจุกในใจนอนร้องไห้รู้สึกระทม คือก็ต้องหยุดตัวเอง อ่าอันนี้เจ็บปวดนะคะตัวยายจ๋าถ้าไปแล้วอ้าปากแล้วไม่รอแล้วนะอืมเธอไม่ไปฉันไปคนเดียว <laughs> นั่นคือการตัดสินใจยากเนาะอ่าตัดสินใจไม่ได้และทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการไม่ได้มันก็ปวดใจแบบนี้นะคะแต่ยายจ๋าก็บอกว่าคนเรามันต้องทำสักครั้งฝืนสักครั้ง เงินก็ในกระเป๋าเราเออลองไปสิสักครั้งหนึ่งสองครั้งไปปลดปล่อยตัวเองไม่ต้องไปห่วงอะไรมากมายลูกก็สิบห้าแล้วเออมันไม่ตายหรอกฝรั่งมันก็อยู่กันไปนะโกรธก็โกรธนะตั๋วก็ซื้อเองไปเลยพี่ก็อยู่นี่มานานแล้วการเดินซื้อตั๋วหรือทำอะไรมันก็ไม่ได้ยากแล้วนะ ใช่นะพี่ต้องคิดอย่างนั้นแหละแล้วพี่จะรู้พี่ต้องวัดใจด้วยตัวเองไปพักแล้วอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีสามีและลูกแล้วพี่จะรู้สึกยังไงแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีการที่บอกว่าอัดอั้นที่ไม่ได้กลับไทยหรือว่าผัวไม่ทำตามสัญญาอ่าอ่าอย่างที่พูดไว้ว่าจะไปอยู่เมืองไทยนะคะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปได้เขาก็คิดดีของเขาแล้วกับการที่ลูกกำลังเป็นหนุ่ม อีกหน่อยลูกเรียนจบลูกหางานทำอันนั้นมุมมองของพ่อก็ไม่ผิดนะคะเนาะ คลิปนี้เราก็มาเป็นกำลังใจให้สาวๆที่รู้สึกอึดอัดที่รู้สึกอยากกลับเมืองไทยแต่ไม่เป็นดังหวังนะคะมาเล่าสู่กันฟังย้อนคิดนะย้ำทำนะคะแล้วก็คิดคำนวณว่า เราอยู่เราเสียเปรียบเหรอเราทนโดยที่ไม่ได้อะไรเหรอนะคะถ้าเป็นแบบนั้นอย่าเสียเวลา มัน เขาเรียกว่า อ่ามันปิดโอกาสของตัวเองแต่ถ้าเรายังได้ในสิ่งที่ต้องการเพียงแค่ต้องการให้ผัวเอาใจให้ผัวตามใจให้ผัว อ่าไปไหนไปด้วย อันเนี้ยมันไม่ได้ตรงนี้มันก็ไม่ใช่หลักการชีวิตใหญ่ ที่จะทำให้เราเลิกลาและทิ้งครอบครัวของตัวเองที่มีอยู่แค่นี้ มีอยู่แค่นี้นะคะเนาะมันไม่มีใครสมหวังซะทุกเรื่องอันนี้คือความจริง นะคะถ้าเราหวังสูงมันก็เจ็บ หนัก แต่ถ้าเรามองอย่างเข้าใจตามสถานการณ์ชีวิต ของเราในทุกๆวัน เราก็จะปล่อยวางมันได้ พี่เขาก็บอกว่าเออพี่มองก็เข้าใจแหละแต่ว่าความรู้สึกพี่แย่ตรงที่ว่า เขาไม่เคยเข้าใจพี่เลยเขาไม่เคยแบ่งที่ว่าจะทำให้พี่มีความสุขในส่วนแค่ชวนไปเมืองไทยนะคะเนาะเจ็บปวดนิดๆนะเออจี๊ดอยู่ในหัวใจ เนาะก็เลยคิดว่าเฮ้อจะเลิกดีไหมคำนี้คิดใหม่ ไปลองอยู่คนเดียวสักแป๊บแล้วจะรู้ว่า เป็นยังไงยายจ๋าก็บอกไปเนาะไม่รู้ว่าแนะนำผิดแนะนำถูกนะคะก็ฝากพี่ๆคอมเมนต์แล้วพูดคุยเนาะเป็นกำลังใจให้พี่เจ้าของเรื่องด้วยนะคะชีวิตมาอยู่ต่างแดนเนาะเป้าหมายที่กลับเมืองไทยจริงๆแล้วนะคะตัวยายจ๋าเนี่ยก็คือแม่พ่อพ่อจากไปเหลือแต่แม่ อ่าความรู้สึกตั้งแต่พ่อจากไปยายจ๋าก็เปลี่ยนแปลง ตรงที่ว่าเออเนาะ ถ้าแม่ไม่อยู่ เราจะกลับไปยังไง พี่น้องเหรอ เราก็รักนะ คิดถึง แต่ทุกๆคนก็มีภาระหน้าที่ที่เขาต้องทำ ยายจ๋ากลับไปคนเดียวเนี่ย ยายจ๋ายังมองเลยเราต้องเป็นภาระเขาเลยนะ อาจจะไปตลาดหรือไปนั่นไปนี่ต้องเรียกใช้เขา ทีนี้ความเกรงใจของเราเนี่ยมันมีมากกว่า อืม ไม่ใช่ว่าไปสั่งได้นะคะ ให้ ให้หรือว่าช่วยเหลือชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสั่งใคร นะ เอาจริง นี่คือความจริง เราต้องยอมรับความจริงนะคะ พี่น้องคะ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ถ้าชอบ อ่า ก็ฝากคอมเมนต์เนาะ เป็นกำลังใจไว้ให้พี่เจ้าของเรื่องด้วยนะคะ ชีวิตมันต้องสู้ต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ